ເຈົ້າເຂົ້າมาที่นี่ True Digital Park True Digital Park ມາ ເຂົ້າມາແລ້ວກໍຊິໄດ້ລົງທະບຽນ ໄດ້ລໍລົງทะเบียน นี่ รถเข้ามาก็มาจอดนี้ แต่เขาเจ้าได้ขึ้นไปจอดอยู่ชั้นเทิงພຸ້ນນະ ทะเบียน ก็นี่แหละ อันนี้เป็นจุดลงทะเบียนเนาะ จุดลงทะเบียน เห็นบ่ หรือว่า True Park มันอยู่แถวอันสุขุมวิทซอย 101 เนาะ อันนี้มันจะขึ้นลิฟต์ขึ้นไปชั้นเทิงเนาะ ลิฟต์ขึ้นไปชั้นเทิง ไปชั้นเทิง ได้รอท่า รอที่นี่ รอที่นี่ลูก เดี๋ยวป้าปูมาก่อน นี่ ลงแล้วบ่ นี่ ท่านผู้ชมลงทะเบียนก่อนเด้อ ท่านผู้ชมเด้อ เจ้าก็เคยมา เทื่อนี้เป็นครั้งที่ 2 ก็ว่าแม่นนะ แต่ว่ามาสุดก่อนหั่น มาถ่ายคลิปแล้วมันมีเสียงเพลง เสียงเพลงแล้วก็มันลงสู่โซเชียลบ่ได้ เพราะละเมิดลิขสิทธิ์เนาะ ตอนนี้บ่มีเสียงเพลงเนาะ บ่มีเสียงเพลงก็ถือว่าสามารถลงคลิปได้ แต่ข้าพเจ้าก็จะพยายามบ่ถ่ายเวลาเข้าไปในเนาะ มันเข้าไปในแล้วมันมีเสียงเพลงเนาะ เพลงแล้วมันบ่สามารถได้ อันนี้มันบ่อนลงทะเบียน อันนี้มันบ่อนจุดแลกบัตรเนาะ จุดแลกบัตรต่างๆ แลกทอรี่เนาะ ว่านี่ลูกค้าเพิ่นมาเอาบัตรมาแลกบ่อิหยัง ข้าพเจ้าก็บ่เข้าใจเนาะ ก็เบิ่งไปตามนี้แหละเนาะ แลกบัตรเนาะ อันนี้เป็นเพิ่นให้ว่า นี่ นี่ True Digital Park นี่เห็นบ่ 101 เนา สมาย สมายเลดี้สมายเลมาร์เก็ตเนาะ มาร์เก็ตกระจายความสุขสินค้าแฟชั่นหันดัง โซเชียลมีด เทรนนี่สตาฟกูดบาย first call เนาะ นี่ เบิ่งไปเบิ่งไปทำสม นี่นี่นู่นนี่ เบิ่งไปนี่เพิ่นกันมาจุดเพิ่นลงทะบกทะเบียนนี่จุดเข้ามาหน้าห้างเลยนี่ จุดเข้ามาหน้าห้าง นี่มีรถเข้ามา เนาะเข้ามาตลอดสายเนาะ ตลอดสาย มาก็มาขึ้นทะเบียนนี่แล้วก็ขึ้นไปคัน อันนี้มันขึ้นทะเบียนอาจจะเป็นพนักงานบ่อย่างเขาเจ้าก็ ทราบเนาะ บ่ได้ถามเพิ่น ลงทะเบียน สปีกเกอร์มีเดีย นี่ ยืนอยู่หันลูกไปสู้น้ำพอมาแล้วบ่ อันนั้นอย่างมันแมกวัดวะตามมันดู กรุณาแลกบัตรประจำตัวประชาชนผู้มาติดต่อ visitor visitor ไปเข้าไป ทะเบียนนี่ดิ
ที่ตอนแรกเขาบอกเข้าไปเลยค่ะ
น้องมาลงทะเบียนอะไร
อันนี้สมัครงานค่ะ
สมัครงาน <laughs> นี่เราจะต้องลงทะเบียนเข้าไปในห้าง
ได้บันทึกเลย
นี่แม่นห้างนี่นะ ซุมเด้อเบิ่งไปเบิ่งไป นี่นะ พารีนิกกี้นี่นะ นี่ ถือว่าเป็นครัวซอง ครัวซอง ครัวซองครัวซองครัวซอง อันติแอน อันติแอนเป็นของโปรดของ เด็กน้อยนี่นะ โปรดของเด็กน้อย เนาะ ต่อไปก็จะแม่น ร้านอาหารแบบ เขาอยากมากินแบบใดก็ได้นี่นะ เนาะ แบบใดก็ได้นี่ ข้าวราดหน้า ข้าวราดแกงอันนี้นะ อันนี้จ่ายสดใช่ไหมน้อง เดี๋ยวดูก่อน หมูมี อันนี้ก็หมูใช่ไหม
อันนี้
ฮะ
ใส่กรอก
ฮะ
ค่ะนี่ใช่ไหมคะ
จะทานนี่แต่ดูก่อนอะไรที่เป็นหมู ผัดหมู อันนี้ พะแนงหมู แกงเขียวหวานทะแมงหมูไม่มี อันนี้
เกี๊ยวชูปตันค่ะ
ลูกชิ้นปลาใช่ไหม เดี๋ยวแล้วเอาไปทานที่ไหนล่ะ ทานที่นั่งทานที่นั่น ราดแกงเท่าไหร่
สแกนจ่ายได้ไหมคะ
ฮะ
สแกนจ่ายได้ไหมคะ
ผมไม่เข้า
สแกนจ่ายได้ไหมคะหนูไม่ได้ทำเพย์
ผมไม่
สแกนจ่าย
ผมไม่ได้ผม ไม่เป็นสแกนผมจ่ายแต่สดอย่างเดียวสแกนจ่ายสดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะเงินสดไม่ได้รับค่ะ
ฮะ
เงินสดไม่ได้รับค่ะ
ไม่ได้รับโอเคไม่ได้รับผมก็ไม่ได้รับเดี๋ยวหา ลูกผมก่อนลูกผมเขาสแกนเป็นผมทำไม่เป็นแก่แล้ว เอาเบิ่งไป ท่านผู้ชมเชื่อหลายละแม่น อันผู้ขายของนี่แม่นคนต่างชาติคือกันเด้อคำเว้าหั่นน่ะแม่น อาจจะแม่นคนนั่นน่ะพม่าหรือว่าคนเขมรไปแล้ว บ่ค่อยเข้าใจคักปานใด เนาะ ต่างประเทศลมกัน บ่เข้าใจปานใดเด้อขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเด้อ ผู้ขายของคันแม่นคนลาวเราหั้นเว้าก็เข้าใจโลด นะ อันนี้นี่แหละเป็นอาหาร แซ่บๆโปรดๆของบรรดาคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่นะ ที่ชอบนะ วิธีทำ อันนี้เป็น วิธีทำเด้อนี่เด้อนี่แหละ คนรุ่นใหม่มันมักหลายบ่นี่ เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็มาสั่งเป็นอันครามอย่างดี เด้ได้เท่ากันหมดทุกคน เนาะ เห็นบ่ นี่เฮ็ดเป็นคือวงแหวนหั้นน่ะท่านผู้ชม วิธีทำแบบวงแหวน นี่แม่นเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว แล้วเราก็มาท่าเอา โอ้ไวดีเนาะ ไวมากไวมาก
โอ้ยอย่าทายขอ จักหน่อยแม่มันสิถามอีก
กล่องละ89 บาท เจ้าก็ พาเลาะย่างไปเบิ่ง เนาะ บ่อนเพิ่นขายอาหาร แบบแซ่บๆแซ่บๆนะท่านผู้ชม นี่เฮาซื้ออยู่นี่ก็ได้ เนาะมีโต๊ะ ส้มตำยำไฮโซ ต่างๆ เนาะ มีขนมปัง ต่างๆ โอ้มีเพลง